ว่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสโมสรนักพยากรณ์นะครับ แล้วก็มูลนิธิน้ำใจไทยญี่ปุ่น ซึ่งเราจะจัดงาน
โครงการน้ำใจไมตรีสี่แผ่นดินค่ะ
ที่ไหนนะครับเทวนางครับ
ที่ไหนคะที่เราจะจัด
ที่สยามสมาคมที่ อโศกค่ะ
ครับวันที่
ครับในวันที่
วันที่ 5 กันยายนนะคะวันเสาร์
ตรงกับวัน เสาร์ที่ 5 กันยายน
งานจะเริ่มประมาณ4โมงเย็นนะครับ แล้วก็บัตรราคาเท่าไหร่ครับคุณอังครับถ้าเกิดอยากจะร่วมงาน
มีตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไปค่ะ จนถึง 3,500 บาทค่ะ
ครับ แล้วก็ในภายในงานเนี้ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับอาจารย์บอยครับ
ครับเลิศที่สุดเลยนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาประกวดกันนะครับ เราจะประกวดย้อนยุคกันนะครับ แต่งชุดไทยๆสวยๆไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ มาประกวดรางวัลมากมายเลยครับ
ค่ะ
แล้ว
และนอกจากนี้นะคะแต่งชุดญี่ปุ่นมาก็ได้นะคะก็ได้รางวัลด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่งสวยแล้วก็ต้องมาประมูลกันนะคะ
ทราบว่างานนี้ไฮไลท์มีเรื่องของการชกมวยด้วยเป็นยังไงครับอาจารย์คุณอังครับ
ชกมวยคู่เอกเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากค่ะ เป็นแชมป์โลกของเมืองไทยเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีสุขจะมีลำอะไรนะฮะอาจารย์นงคู่ครับ
รำไทย
ครับคำอวยพรนะฮะแล้วก็ยังมีอะไรนะเซิร์งอะไรแล้วก็มีลูกทุ่งอะไรของเขานะเรียกว่าอะไรนะ
นะคะ รำอวยพร
มีลำของทางญี่ปุ่นด้วย
รำวง
เรียกว่าคาบุกิ
คาบุกิ
ครับผม
ใช่
นอกจากนั้นแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าใครที่ชอบรำวง งานนี้เรามีสาวรำวงมารำวงคู่กับท่านนะครับ
อ่า
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
มีทั้งหนุ่มลำวงและสาว
แล้วใคร ใช่
มีหนุ่มรำวงด้วย
ลำวงด้วยมีหนุ่มลำวงด้วยค่ะ
อ่า
และใครนะคะที่ชอบสะสมของวัตถุมงคลนะคะหรืออยากจะร่วมบุญร่วมการกุศลเพื่อให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ของงานเรา
เซอร์ไพรส์
ครับ
ค่ะ
เพื่อหาทุนนะคะซื้อที่ดินนะคะร่วมกับของทางวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะวัดยานนาวาค่ะ
ทำ รู้สึกจะอยู่ที่วัด
สมทบทุนค่ะ
สมทบทุนร่วมกับวัดยานนาวาที่วัดยาน้อย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
วัดบ้านยางน้อย
ได้ทั้งบุญได้ทั้งของวัตถุมงคล
วัดบ้านยางน้อยค่ะ จังหวัดอุบล
บอกเลยค่ะว่ามีของไฮไลท์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนและ
ค่ะ
คือของมงคล
เป็นของมีคุณค่าด้วย
ของมงคลก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะมีเหล่านักพยากรณ์แล้วก็แขกมีเกียรติหลายๆท่านที่จะนำของมีค่า
ค่ะ ค่ะ
วัตถุมงคลแล้วเราจะได้เห็นกันในวันนั้นนะคะ
โอ้แค่ของอาจารย์บอยกับอาจารย์ซันแล้วก็ของอาจารย์นกฮูกกับอาจารย์ตุ้มเนี่ย
อาจารย์ตุ้มนำอะไรมา
บอกเลยบอกเลยค่ะว่าของอาจารย์ใช้นาคราชนะคะแล้วของอาจารย์บอยเนี่ยเป็นไฮไลท์ในงานเลย
ค่ะ
ครับเป็นรูปบารอกครับนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมว่านะฮะเรารีบมาจองตั๋วเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์
ตาม ข้างล่างนี้เลยหรือคุณอังบอกได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์
เบอร์ เบอร์ศัพท์อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ 0
0816279633
0816279623
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และยังมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่อาจารย์นกฮูกไม่เคยมาให้ใครนอกจากมูลนิธินี้เท่านั้นค่ะอะไรคะอาจารย์
เขาจะเป็นรูปประคำ108 เม็ดจานด้วยหัวใจคาถา108ค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีหัวใจของอาจารย์ซันนะคะอุตส่าห์ถอยภาพมาให้เลยค่ะภาพอะไรคะอาจารย์
ครับ ครับ เป็นภาพพระพิฆเนศครับที่ผ่านพิธีเรียกว่าปลุกเสกกันนะครับแล้วก็เป็นพิธีไหว้ครู3ฤดูสมัยผมทำโรงเรียนการแสดงอยู่เนี่ยใช้3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดงานเป็น10 ครั้งที่โรงเรียนภาพนี้เป็นประธานของการจัดงานในทุกวาระที่ผมจัดขึ้นทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับเจอกันวันที่เสาร์ที่5กันยายนที่สยามสมาคมถนนอโศกครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะมาประมูลมาลำวงมาตรฐานและที่สำคัญมาประกวดนะคะรางวัลเลิศเลิศเลิศค่ะ